นะชอบ topic ที่เอามาพูดนะ อย่าเรื้อนเนี่ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Nuttich นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับคลิป reaction เพลงค่ะ วันนี้นัทจะมา reaction เพลงที่เพื่อนๆขอเข้ามาเยอะมากค่ะ คือคอมเมนต์มาหลายรอบแล้วจนเลยว่าเออ ทำให้ก่อนเดี๋ยวทุกคนงอนกันไปหมดนะคะ นั่นก็คือเพลงเรื้อนนะคะจาก AT From Real Record นะคะ ก็คือเหมือนเพลงนี้เคยถูกปล่อยมาแล้วแต่ยังไม่เคยฟังนะคะ นั้นมีกลิ่นว่ามันจะเป็นอะไรที่ดุดุเดือดเดือดแน่เลย เพราะว่าแบบชื่อเพลงมันก็เรื้อนแล้วอะโอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยเนาะ วันนี้นะทำ reaction เยอะมากเลยเนี่ย เราจะนั่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะง่วงแล้วกัน ก่อนไปฟังฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ อยู่เป็นเพื่อนฟังเพลงด้วยกันไปนานๆ ใครที่อยากให้ react เพลงอะไรก็ลองขอมาด้านล่างนะคะ โอเคค่ะ ไปฟังกันเลยหนึ่งสองสาม ฝั่งหนึ่งเป็นน้ำมะนาว ฝั่งหนึ่งเป็นอะไร เราดูใบสีฟ้า
อย่ามาเลือนเมาจนพูดไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยเขาจะพวกเขาเรียกว่าเลือน
เออ
เพื่อนต้องคอยตามเช็ดแค่อ้วกไม่เท่าไหร่แต่เครียดที่เลือน
อ๋อเมาแล้วเลื้อนเมาแล้วเลื้อน
โวยวายพูดคำเถียงคำเมาก็ไปนอนเงียบอย่าเลือนขอร้องอย่ามากางตอนเซคอยสร้างแต่พลาปะโถไอ้เหี้ยอย่าเลือนไม่เป็นเหยี่ยวใส่เดี่ยวไม่มีใครซ้อนเสียงมีเกี่ยงถ้าใจพร้อมจะทีไรตีนไวถ้าเป็นเซียนอย่างเสี่ยวเดี๋ยวเป็นเหนียวสามแปดแม่งใจร้อนแต่กูแรปใน้มือมีไม้พร้อมใครเป็นแบกเชิญแอบเอาไปฟ้องไม่มีแดกไม่แคร์แขนใครคล้องก็ไม่แปลกอยากแตกเข้าใจน้องไม่เสียเวลาและเสียเวลาไม่อยากจะฟังให้มองไว้ตาก่อนเจรจากันแต่ละคำไม่ใช่ผู้สบตาอยู่บนนภามาจากสลัมคนที่แก่ตัวมึงถึงหาที่มันจะพายมึงเลยยำไม่ต้องมากกว่าฟ้าจะเหลือไอ้หาแค่พอประทังได้กระแสของหาซึ่งน้ำยากันเชลบัมใช่ไปแล้วมันตักแค่ไว้ในบาร์เป็นคำประพันธ์ทั้งนั้นจะไว้เลยว่าสุดท้ายไม่มีทางอยู่บนบัลลังก์เหลี่ยมจัดชอบเล่นแง่หลอนการ์ตูนคือว่าตามมิเนตตามสบายมึงจะแก้เพราะกูแค่ประจานไม่ต้องการจะเทศไหนประเมินว่าขึ้นไปกี่เมตรตีนอยู่บนดินไม่ใช่บนเมฆแน่ไปยังมึงทุเลศแย่โดนก็พูดถึงผู้หญิงนั่นเพศแม่อย่ามาเลือน้เมาจนพูดไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยเขาจะพูดเขาเรียกว่าเลือน
เมาก็ไปนอนดีวะ โอ โอ้ อุ้ยเท่ว่ะถ้าเต้นเท่ว่ะ มาจากอุจิวะครับ โอ
เพื่อนต้องคอยตามเช็ดแค่อ้วกไม่เท่าไหร่แต่เครียดที่เลือนโวยวายพูดคำเถียงคำเมาก็ไปนอนเงียบอย่าเลือนขอร้องอย่ามากางตอนเซคอยสร้างแต่พลาปะโถไอ้เหี้ยอย่าเลือนเบอร์หรือมึงตีหน้าอ่อนเมื่อสมองไม่ได้มีเป็นก้อนเวลามึงเหลือให้ทั้งปีเลยซ่อนถ้าวันไหนหาเจอเดี๋ยวตีนไปป้อนเด็กติดตามที่มึงมีในช่องไม่สนใจถ่ายรูปยีใบท่อมมาจนต่อคิดได้ดีไปตอนเพลงมึงหญิงกับยานั่นละมีในซ่องเสื้อลำงานแทนหนังคนน่าสงสารและพุ่งกลับไปโกพี่เกมเราแสดงโอเคไม่เจไม่ตามลำดับแล้วมันช้ำเคว่าใหม่แต่ยังคงซ้ำข้างในคำศัพท์กูไม่ต้องแปลจนไม่บรรลับเพราะกูกันไหลไปตามตำราให้ปฏิญาว่าใจกูมีแค่เรื่องขอได้เป็นคำสั่งถ้าป่วยก็ไปรักษาให้หายไม่ต้องมาบอกไปบำบัดรู้จักสิ่งที่เห็นด้วยตาก็คือมันรู้แต่มีวันดับแล้วไม่ต้องคิดระยะชีวิตไม่คุณภาพเป็นโลกกับยามาเลือนเมาจนพูดไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยเขาจะพูดเขาเรียกว่าเลือน
เออ แค่อ้วกไม่เท่าไหร่แต่อย่าเลือนได้ปะ เป็น diss track ใช่ไหม
เพื่อนต้องคอยตามเช็ดแค่อ้วกไม่เท่าไหร่แต่เครียดที่เลือนโวยวายพูดคำเถียงคำเมาก็ไปนอนเงียบอย่าเลือนขอร้องอย่ามากางตอนเซคอยสร้างแต่พลาปะโถไอ้เหี้ยอย่าเลือน
เอาจบแล้วเหรอโหแม่ง สองนาทีเองอะ โคตรสวย คือแบบ ไม่ต้องแบบกังวลเลยนะคะ ถ้ามาจากเรลเรคคอร์ดแล้วมันจะไม่สวยอะ ถ้าจะบอกว่า M เอ็ม วี สวยมากเลย เอ็ม วี เท่มากเลย เอ็ม วี แบบเท่อะเท่แบบแก๊งๆอะ mood tone เอ็ม วี แม่งเท่มากเลยอะไม่ได้เป็น เอ็ม วี ที่งบเยอะดูอะไรดูแบบ street ธรรมดาแต่ ถ้าออกมาเท่คือ ค่อนข้างที่จะมีสไตล์นะคะ แล้วไอ้ตรงที่มีเต้นด้วยตามจังหวะ beat รู้สึกแบบ แม่งได้มาก สัดส่งสัดส่วนเรื่องคำนี่แบบ ต้องพูดถึงนะคะมันสวยมากเลยอะ นะชอบ topic ที่เอามาพูดนะ อย่าเรื้อนเนี่ย คือแบบตอนไม่เมาก็ปกติดีอะแต่คือเมาแล้วโคตรเรื้อนนี่ก็คือแบบเหนื่อยนะเพื่อนเหนื่อย แค่อ้วกเพื่อนก็รับได้แต่คือมึงเมาแล้วแบบปากไปทั่วนี่ก็คือเหนื่อยนะ เมาก็นอน <laughs> และรามคือแบบ รามเป็นแบบเก่ามากเลยว่ะ คิดได้ไงวะคือบางรามแม่งกวนมากอะชอบชอบ โหดมาก เอาจริงๆนะเป็นคนชอบฟังแรปแบบนี้มากเลยนะแรปแบบ beat ดุๆแน่นๆแบบเนี้ยแม่งเป็นความรู้สึกแบบอะดรีนาลีนหลั่งเลยนะ หวังว่าเราจะได้ทำ reaction ของเขาอีกนะคะแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่พออ่ะ คือแบบรู้สึกคำแม่งเป็นคำไทยคำธรรมดาที่ถูกเอามาใช้ใหม่แล้วแม่งทีแม่งมีความหมายใหม่ เฟี้ยวอ่ะ เสียงเขาดุมากเลยเนาะ เอาจริงๆนะก็เคยฟัง AT มาค่อนข้างเยอะแล้วในระดับหนึ่ง แล้วก็ไม่เห็นไม่ได้ฟังไปสักพักเลยนะคะ หวังว่าช่องเราจะได้หวังว่าช่องเราจะได้ react เพลงของเขาอีกนะคะ ขอบคุณที่ขอเข้ามานะคะ แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนฟังเพลงด้วยกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ใครมีเพลงอะไรจะขอก็เชิญด้านล่างเลยนะคะ บ๊ายบาย